ราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 075 นะคะ หรือ EP ที่ 75 ของนารีพระเครื่องนะพี่นะ นารีพระเครื่องมีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ 100 บาททุกองค์ค่ะ 100 บาททุกรายการนะพี่นะ 100 บาททุกรายการนะนี่นะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะคะ หรือ add ID ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ นี่นะพี่ พระนะคะพี่นี่พระใหม่พระหน้าใหม่พระลงใหม่มาเลยเนาะน้องเพิ่งเหมาบ้านมาเลยเนาะ100 บาททุกรายการนะคะ100 บาททุกรายการนะพี่นะมาค่ะพี่มาที่เริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งนะพี่นะองค์ที่หนึ่งค่ะนี่หลวงพ่อคำหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พระคำข้าวค่ะพี่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ พี่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะ100 บาทค่ะพี่รายการที่หนึ่ง100 บาทนะคะ พี่นี่นะคะพี่อ่ะพาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องเนาะ100 บาทค่ะนี่นะคะ พี่โอ้โหตาข้างหลังเป็นรูปประทับท่านเนาะตาท่านนั่งกรรมฐานนะคะอ่ะองค์ที่หนึ่งค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ100 บาทค่ะ100 บาทนะคะ องค์ถัดมาค่ะ องค์ที่สองค่ะ องค์ที่สองนะคะ นี่ค่ะ พระคำหมากค่ะพี่พระคำหมากนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ มีคำข้าวก็ต้องมีคำหมากนะพี่100 บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ นี่ โอ้โหพี่ดูเอารายการที่สองนะคะวัดท่าซุงเหมือนกันเนาะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ มาจากที่เดียวกันเนาะโอเค รายการที่สองนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ องค์ถัดมาค่ะ รายการที่สามนะคะ พี่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ รายการที่สามค่ะ นี่หลวงปู่ดูค่ะพี่หลวงปู่ดูนะคะ พี่นะหลวงปู่ดูนะรูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะข้างหลังเป็นตาประทับวัดอย่างนี้นะรูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะ นี่นะคะหน้าท่านจมูกท่านโด่งๆอย่างนี้นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ดูนะพร้อมห้อยคอนะหรือว่าเอาเก็บขึ้นหิ้งได้เลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่100 บาทรายการที่สามค่ะพี่รายการที่สาม100 บาทนะคะนี่นะคะ พี่องค์ถัดมาค่ะ รายการที่สี่ค่ะพี่รายการที่สี่นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ รุ่นประธานทรัพย์นะพี่รุ่นประธานทรัพย์นะนี่หลังยันมหาเสน่ห์มหานิยมนะพี่นะของหลวงปู่ทวดนะพี่นะ 100บาทรายการที่4ค่ะพี่100บาทรายการที่4นะคะอ่ะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะมาเลยค่ะพี่เบอร์ 0638824958 หรือ SID Line มาที่เบอร์เดียวกันเลยเนาะรายการต่อมาค่ะรายการที่5ค่ะรายการที่5นะคะหลวงปู่ทิมค่ะพี่เป็นพระอะไรเขาเรียกนะพระนาคปกนะพี่นะพระนาคปกของหลวงปู่ทิมค่ะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นะนี่โอ้โหดู100บาทค่ะพี่100บาทนะนี่100บาทเท่านั้นนะพี่100บาทเท่านั้นนะคะองค์ถัดมาค่ะองค์ถัดมารายการที่6ค่ะพี่รายการที่6นะคะสิงห์ค่ะพี่สิงห์ของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่สิงห์หลวงของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะพี่โอ้โหดู วัดหนองโพนะพี่นะโอ้อันนี้ลงน้ำยาใช่ไหมนี่นะสิงห์หลวงพ่อเดิมมีผ้ายันของท่านด้วยนะคะพี่นะท่านไหนสนใจติดต่อนะคะเบอร์นี่นะรายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะคะพี่ดูให้ช้าดูให้ชัดนะเผื่อพี่ชอบองค์นี้เนาะนี่โอ้โหดูปกติเอาไม่เอาสิงห์มานี่นี่นะคะพี่ รายการต่อมาค่ะรายการที่7ค่ะพี่อันนี้สมเด็จค่ะพี่พระสมเด็จนะพี่นะรายการที่7พระสมเด็จนะคะหลังเป็นหลังยันนะพี่นะหลังเป็นหลังยันนะคะรายการที่7นะคะพี่นะรายการที่7ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจชอบองค์นี้นะคะเอาเลยค่ะพี่รายการที่7นะพี่นะถูกใจนะคะพี่ถ้าถูกใจนะโทรหาน้องดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็โทรหาน้องได้เลยเนาะรายการต่อมาค่ะรายการที่8ค่ะพี่รายการที่8นะคะอันนี้ขอเป็นปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมรายการที่8นะคะรายการที่8นะคะพี่นะรายการที่8นะคะนี่นะโหสวยๆเลยพี่ รายการที่8เท่านั้นนะพี่นะรายการที่8ปิดตานะพี่นะ รายการต่อมาค่ะรายการที่9อ่ะพี่รายการที่9นะคะนี่ค่ะหลวงพ่อผ่านค่ะพี่1อายุครบ103ปีนะคะ103ปีนะพี่นะนี่โอ้โหหลังยันนะพี่นะนี่ค่ะมหานี่นะปีอะไร57นะพี่นะปี57จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่จังหวัดบุรีรัมย์หลวงพ่อผ่านนะพี่นะ นี่นะโอ้โหสวยๆเลยพี่หน้าท่านคมชัดจมูกโด่งๆอย่างนี้เลยเนาะนี่เห็นตัวหนังสือชัดเจนนะคะพี่นี่โอ้โหอักขระชัดเจนเลยนะปี57นะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเนาะรายการที่9ค่ะพี่รายการที่9นะคะพี่รายการที่9องค์ถัดมาค่ะรายการที่10ค่ะรายการที่10หลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงพ่อคูณค่ะพี่หลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะคะวัดบ้านไร่นะคะวัดบ้านไร่รายการที่10นะพี่รายการที่10จมูกท่านโด่งๆอย่างนี้เลยนะรายการที่10นะคะนี่นะคะหลังยันเนาะหลังยันนะคะรุ่นพิเศษนะปีสร้างปีเท่าไหร่คะปี17ค่ะพี่ปี17เนาะนี่นะคะจังหวัดสระแก้วนะพี่นะจังหวัดสระแก้วรายการที่10นะคะรายการที่10นะคะต่อมาค่ะรายการที่11ค่ะพี่รายการที่11นะคะ รายการที่10หลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญเต่าหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ วัดห้วยน้ำนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดห้วยน้ำนะคะ พี่นะหลังยันสวยๆอย่างนี้แล้วหลังยันห้านะพี่นะหลังยันห้านะพี่นะวัดห้วยน้ำนะคะ นี่นะคะ100บาทค่ะพี่100บาทนะท่านไหนสนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 รายการที่11นะพี่นะเหรียญเต่าหลวงปู่เงินนะคะ พี่เหรียญเต่าหลวงปู่เงินนะคะลงถัดมาค่ะอันนี้เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่รายการที่12ค่ะพี่รายการที่12นะคะ นี่นะพี่โอ้โหหลังยันสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ รายการที่12เนาะนี่นะคะ เกจิอาจารย์ห้าอันนี้นะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงค่ะ รายการที่12นะคะเหรียญเป็นเหรียญทองแดงนะน้องว่านะนี่นะคะ ทองเหลืองทองแดงเนี่ยนี่นะคะพี่รายการที่12ค่ะพี่รายการที่12นะคะ องค์ถัดมาค่ะ รายการที่13ค่ะ รายการที่13นะรายการที่13นะคะ นี่นะคะเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวนะคะเหรียญเจ้าสัวของหลวงพ่อบุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะพี่นะใช่หรือเปล่าพี่ท่านไหนรู้นะคะนี่นะเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะราคานี่นะ100บาทรายการที่12นะคะ พี่รายการที่12นะคะนี่พี่เอาท่านไหนสนใจปิดนะคะองค์นี้นะรายการที่12นะคะสวยๆเดิมๆเลยเนาะนี่มีตาประโคดวัดด้วยนะรายการที่12ค่ะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่13ค่ะพี่รายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นเหรียญหัวใจนะพี่นะเหรียญหัวใจหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะนี่นะคะ รายการที่13ค่ะพี่ รายการที่13ค่ะ นี่นะพี่ นี่นะคะเหรียญหัวใจของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่14ค่ะ รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่โตค่ะ วัดประดู่พระผงหลวงปู่โตนะคะ วัดประดู่ชิมพลีค่ะ รายการที่14นะคะ พี่รายการที่14นะคะ นี่นะคะโหเป็นเนื้อนี่เลยนะ นี่ ข้างหลังข้างล่างเป็นตะกรุดหนึ่งอันนะพี่นะข้างล่างเป็นตะกรุดหนึ่งอันนะนี่นะคะเหรียญพระผงนะพระผงหลวงปู่โตะนะคะอันนี้นะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2534 นะพี่นะต่อมาสิงห์ค่ะพี่สิงห์เนื้อโลหะเนาะสิงห์เนื้อโลหะอันนี้น้องไม่ทราบเนาะว่าเป็นของท่านไหนเนาะนี่นะรายการที่15ค่ะพี่รายการที่15นะคะ อันนี้รายการที่15นะพี่นะรายการที่15นะคะ รายการต่อมารายการที่16ค่ะพี่รายการที่16นะคะ นี่นะพี่นะ รายการที่16ค่ะพี่รายการที่16นะนี่นะ100บาทนะพี่นะ100บาทเท่านั้นนะพี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะรับเลยนะพี่100บาทค่ะพี่100บาทนะพี่นะนี่นะคะสิงห์นะคะเป็นสิงห์ใช่ไหมหรือเป็นเสือคะพี่นี่นะคะพี่นี่นะ100บาทค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่17ค่ะพี่รายการที่17นะ รายการที่17นะคะพี่เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะนี่โอ้โห นี่ ปีเหรียญปี2507นะคะพี่เหรียญปี2502ค่ะพี่โอ้โหบอกเลขผิดนะพี่นะ น้องรัดปากเขาลั่นเร็วเนาะโอเคนี่นะพี่นะเหรียญที่ระลึกพระราชทานนะพระเพลิงศพนะคะปี2502นะพี่นะดูหลวงพ่อเผือกนะคะวัดกิ่งแก้วนะคะพี่นะวัดกิ่งแก้วนะจมูกท่านโด่งๆอย่างนี้เลยนะสวยๆเนื้อเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะองค์ถัดมาค่ะรายการที่18ค่ะพี่รายการที่18นะคะ นี่พี่รายการที่18นะคะเป็นเนื้อ เขาเรียกอะไรเนื้อชินนะพี่นะเนื้อชินนะรายการนี้นะคะ100บาทค่ะพี่100บาทท่านไหนรับถูกใจนะคะรับเลยนะเบอร์นี่เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 หรือว่าแอดทัก ID ไลน์มาได้เลยเนาะเบอร์นี้เนาะถึงแน่นอนพี่ถึงน้องแน่นอนนะโทรหาน้องบอกรายการน้องจดรายการไว้แล้วโทรหาน้องได้เลยนะคะพี่นะนี่นะคะรายการนี้นะ รายการต่อมาค่ะรายการที่19ค่ะพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะรายการที่19หลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะนี่นะคะปี16นะคะพี่ปี16นะคะหลวงพ่อเกษมเขมโก100บาทนะพี่นะ100บาทนะคะพี่นี่นะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ100บาทค่ะพี่100บาทนะคะนี่นะคะรายการต่อมาค่ะรายการที่20ค่ะพี่รายการที่20นะคะนี่นะคะของเป็นของหลวงปู่ทิมเนาะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะนี่นะคะเป็นอะไรคะ นี่เป็นพระของหลวงปู่ทิมนะคะองค์จิ๋วๆน่ารักอย่างนี้เลยเนาะพร้อมขึ้นคอเลี่ยมโบราณเก่าๆกับเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะรายการที่20ค่ะพี่รายการที่20ค่ะ นี่นะพี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะทักทายหาน้องได้เลยนะคะรายการที่20ค่ะพี่รายการที่20นะคะองค์ถัดมารายการที่21ค่ะพี่รายการที่21นะคะเป็นพระกุโบราณค่ะเนื้อชินนะพี่พระกุโบราณ เนื้อชินนะพี่นะนี่นะพี่100บาทนะพี่นะ100บาทเท่านั้นนะพี่รายการที่21นะคะพี่รายการที่21ค่ะพี่รายการที่21นะคะองค์ถัดมาค่ะรายการที่22ค่ะอันนี้นะคะเป็นขุนแผนนะคะพายกุมารนะคะพิมพ์อุ้มนางสามนางนะคะนี่นะคะนี่มหาเสน่ห์ยันมหาเสน่ห์อยู่ด้านหลังนะคะนี่นะคะโหดูเก่าๆเนื้อเดิมๆเลยนะคะนี่นะ นี่นะคะ100บาทค่ะพี่100บาทนะคะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดเลยนะพี่นะจัดเลยนะอย่าจะรอช้าเนาะรายการที่ 22นะคะพี่รายการที่22นะคะ นี่นะพี่นะโอ้โหสวยๆเลยพี่เดิมๆอย่างนี้เลยนะน้องมาได้มายังไงน้องก็ขายอย่างนั้นนะโอเค รายการต่อมาค่ะ รายการที่23ค่ะพี่รายการที่23นะคะ นี่นะพระนางพญานี่นะคะพิมพ์เข่าตรงนะพี่พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ พี่นี่นะรายการที่23ค่ะพี่รายการที่23นะคะ นี่นะคะ พี่สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะพี่นะ นี่นะคะพี่รายการต่อมานะคะ รายการต่อมารายการที่24ค่ะพี่รายการที่24นะคะ พระสมเด็จค่ะพิมพ์ใหญ่เนาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังยันนะคะ พี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังยันนะคะ นี่นะพี่นะ สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะรายการนี้นะคะ พี่นะนี่ โอ้โหสวยๆเลยนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้รับเลยนะพี่นะรายการต่อมาค่ะพี่ รายการต่อมาค่ะ รายการที่25ค่ะพี่รายการที่25นะคะ นี่ อันนี้นะคะ พี่นี่ นี่นะคะ วัดอะไรคะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่นะพระไม่ทราบที่นะพี่เนาะนี่นะคะ เหรียญกาไหลทองสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่เหรียญกาไหลทองสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ รายการที่25พี่รายการที่25ค่ะพี่มาค่ะ องค์ถัดมาค่ะ รายการที่26ค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะพี่วัด บางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ พี่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเงินเดิมๆเหรียญจอบนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ห่วงเดิมๆเลยเนาะรายการนี้นะคะ100บาทค่ะ รายการที่26ค่ะพี่รายการที่26นะคะ นี่นะพี่นะรายการที่26ค่ะ นี่นะท่านพี่ๆท่านไหนสนใจนะรับเลยนะพี่นะรายการต่อมาค่ะ รายการที่27รายการที่27หลวงปู่หมุนค่ะพี่วัดหลวงปู่หมุนนะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงปู่หมุนโหหน้าท่านคมๆชัดๆนะคะโหดูดิหน้าท่านพี่เห็นไหมลายยันนะคะ ชัดๆเลยเนาะนี่นะคะ ดูเส้นสวยๆงามๆอย่างนี้นะนี่สิ เรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกมังกรใช่ไหมพี่ล้อมท่านเลยนะโหนี่นะพี่นี่เห็นไหมเนี่ยนี่นะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้นะพี่นะรายการนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวสักครู่นะ27ค่ะพี่น้องลืมรายการพี่น้องต้องกลับไปนับเนาะรายการที่27ค่ะพี่รายการที่27นะคะนี่นะคะ พี่เหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่27นะคะ พี่รายการที่27ค่ะ รายการต่อมาค่ะเหรียญรายการ27รายการต่อมานะคะ นี่นะพี่รายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะนี่นะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะ นี่ รายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะคะ นี่นะ สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่รายการที่28ค่ะพี่รายการที่28นะนี่โอ้โหพี่ๆท่านไหนชอบองค์นี้นะจัดเลยนะพี่ต่อมาค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่100บาทนะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยม100บาทเหมือนกันนะคะนี่นะคะนี่หลังยันเนาะหลังยันนะคะพี่หลังยันนะรายการที่29ค่ะพี่ รายการที่29นะคะพี่รายการที่29เนาะ นี่นะพี่นะรายการที่29ค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะไม่มีกรอบนะพี่องค์นี้ไม่มีกรอบนะรายการที่29ค่ะองค์ถัดมารายการที่30ค่ะพี่30นะคะพี่หลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะวัดบ้านไร่นะคะด่านขุนทดนะพี่นะจังหวัดนครราชสีมานะพี่ เขาเรียกว่าจังหวัดแรกของอีสานบ้านเราใช่ไหมคะถัดจากสระบุรีเนาะนี่นะคะพี่ที่ท่านไหนจะชอบองค์นี้นะคะนี่นะคะ100บาทค่ะพี่100บาทเท่านั้นนะพี่นะ100บาทค่ะพี่ องค์ถัดมาค่ะองค์ถัดมาค่ะ <coughs> รายการที่31ค่ะพี่รายการที่31นะพี่นะรายการที่31นะคะพี่นะ รายการที่31นะคะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์อะไรเนี่ยขี่ปลาใช่ไหมหรือขี่เม่นน้องไม่มั่นใจนะเพราะว่ากรอบมันค่อนข้างเหลืองน้องๆไม่ได้แกะดูด้านในนะคะพี่นะท่านไหนสนใจถูกใจองค์นี้นะคะ100บาทนะคะรายการที่30ค่ะพี่รายการที่30นะคะองค์ถัดมารายการที่30รายการที่31นะพี่รายการที่31นะคะพี่เริ่มสับสนพี่เริ่มสับสนรายการต่อมารายการที่32ค่ะพี่ สมเด็จรายการที่32นะคะพี่สมเด็จรายการที่32รายการนี่นะคะสมเด็จองค์ที่1รายการที่32นะคะนี่เรามีสมเด็จพี่เลือกหาเลือกชมตอนท้ายๆเนาะอย่างนี้เนาะโอเคนี่นะคะ100บาทค่ะพี่100บาทนะนี่นะคะองค์ต่อมานะคะนี่นะคะรายการที่33ค่ะพี่รายการที่33เนาะนี่นะคะพี่จำเลขให้แม่นเอาปากกาขึ้นมาจดเลยนะพี่นะถ้าพี่ชอบถูกใจหลายองค์นะรายการที่33ค่ะพี่รายการที่33นะคะรายการต่อมารายการที่34ค่ะพี่รายการที่34ค่ะ นี่นะคะพี่รายการที่34ค่ะพี่รายการที่34ค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่35ค่ะพี่รายการที่35นะคะพี่รายการที่35นะคะนี่นะพี่นะ รายการที่35ค่ะพี่รายการที่35ค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่36ค่ะพี่รายการที่36นะคะโอ้โหเดิมๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่รายการที่36เลยนะคะรายการที่36นะคะพี่ๆท่านไหนถูกใจนะคะนี่นะคะนี่นะ นี่นะพี่นะต่อมาค่ะรายการที่37ค่ะพี่รายการที่37ค่ะนี่สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะโอ้โหเนื้อแบบหนึบหนับหนึบหนับเนื้อแห้งๆสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่ดูโหอันนี้คราบดินคราบหินคราบทรายเลยนะพี่นะโอเคค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่30 8ค่ะพี่รายการนี้นะพี่นะ รายการที่38ค่ะพี่รายการที่38นะคะ นี่นะคะโหเนื้อเดิมๆเลยเนาะนี่นะพี่นะ รายการที่38นะคะ รายการที่38นะคะ พี่นะ องค์ถัดมาละค่ะ รายการที่39ของวันค่ะพี่รายการที่39ของวันเนาะ100บาทนะคะ นี่สมเด็จพระสมเด็จนะคะของพระอาจารย์โตนะคะปลุกเสกเนี่ยพี่มีปีปลุกเสกด้วย ปี2411นะพี่นะนี่ถวายรัชกาลที่5นะพี่นะโอ้โหองค์นี้นะคะ กี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ชั้นเหรอเขาเรียก11ชั้นใช่ไหมนี่นะคะ รายการที่39นะพี่นะรายการละ100บาททุกรายการนะพี่รายการละ100บาททุกรายการนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจถูกใจองค์ไหนนะคะ ทักทายน้องมาได้เลยนะที่เบอร์ 0638824958 หรือ ID ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันเลยเนาะโอเคค่ะ น้องจะมีไลน์แปะไว้ใต้ลิงก์นะพี่นะพี่คลิกกดเข้าไปเจอน้องแน่นอนนะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ